สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผลประโยชน์ที่ซุกอยู่ใต้พรม ทำไมในต่างประเทศ รถเมล์ รถไฟฟ้า รถราง จึงคิดราคาเดียวกันได้ การสัมปทานโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ บ้านเรามักจะมีปัญหาตอนจบ รัฐจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบเอกชนเสมอ ค่าโง่ทางด่วน ค่าโง่สารพัดจะโง่ เกิดจากการทำสัญญาไม่รอบคอบ และแฝงไว้ด้วยผลประโยชน์ นักการเมืองเข้ามาบริหารที ก็เปลี่ยนสัญญากันที เนื่องจากไม่มีความโปร่งใสในการสัมปทานตั้งแต่ต้นนอกจากเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มที่ยังคงคาราคาซังแล้ว เกิดข้อถกเถียงระหว่างยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย กับสามารถราชพลสิทธิ์ อดีตรองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ที่ออกมาเปรียบเทียบราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า bts กับรถไฟฟ้า mrt ความเห็นของยุทธพงศ์อ้างว่ารถไฟฟ้าเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน ราคาค่าโดยสารจะต้องถูกเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่เงื่อนไขการสัมปทานใหม่ให้ bts หรือรถไฟฟ้าสายสีเขียวไปอีก 30 ปี โดยคิดราคาค่าโดยสารไม่เกิน 65 บาท ขณะที่รถไฟฟ้า mrt หรือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินของรฟม.เก็บค่าโดยสารไม่เกิน 42 บาท เป็นการไม่เป็นธรรมกับเอกชนและประชาชนที่ต้องหาเช้ากินค่ำในรายละเอียดพบว่าเดิม bts เก็บค่าโดยสารสูงสุดที่ 44 บาท เมื่อวิ่งเกิน 8 สถานีขึ้นไป ขณะที่ mrt เก็บค่าโดยสารสูงสุด 42 บาท โดยวิ่ง 11-12 สถานีเมื่อเฉลี่ยราคาเริ่มต้นที่ 23 บาท bts วิ่งแค่ 2 สถานี แต่ mrt วิ่งได้ถึง 4 สถานี และการได้รับสัมปทานของ bts ที่ผ่านมาก็คืนทุนหมดแล้ว เรียกร้องให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เอาตัวเลขข้อเท็จจริงมาเปิดเผยด้วยจุดประสงค์ก็คืออยากให้มีการประมูลกันใหม่โดยถูกต้อง ไม่อยากให้รัฐบาลใช้มาตรา 44 ไปแลกกับหนี้สินของกรุงเทพมหานครเพียง 45,000 ล้านเท่านั้น เรื่องนี้กระทรวงคมนาคมเองจะนิ่งนอนใจไม่ได้ การจะแก้ไขสัญญาหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาที่รัฐได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ โดยเฉพาะโครงการสาธารณะ รัฐจะต้องให้ประชาชนมีส่วนรับรู้ ตัดสินใจและมีทางเลือกด้วย จะด้วยวิธีประชาพิจารณ์หรือประชามติก็แล้วแต่ เพราะประชาชนจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง ยกตัวอย่าง โครงการสาธารณูปโภคตามกฎหมายแล้ว จะต้องมีทางเลือกให้ประชาชน เช่น รถเมล์ ขสมก.จะขาดทุนบักโกรกอย่างไร ก็จะต้องวิ่งบริการประชาชน และจะต้องมีทางเลือก รถเมล์ธรรมดา รถเมล์ปรับอากาศ รถร้อน รถเย็น ให้ชาวบ้านได้ใช้บริการตามสถานภาพของแต่ละบุคคล เป็นคำตอบว่าทำไมในต่างประเทศ รถเมล์ รถไฟฟ้า รถราง จึงคิดราคาเดียวกันได้ ดูข่าวต่างประเทศ รัฐสภาไปอนุมัติงบประมาณที่เอื้อประโยชน์กับนายทุนบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ ปรากฏว่าชาวบ้านไม่พอใจ ชุมนุมประท้วง บุกไปเผาสภาให้รู้แล้วรู้รอด รองประธานาธิบดีของเขาก็ออกมาอยู่ข้างผู้ประท้วง เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ผิดกับบ้านเราที่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย มีขยะมากมายที่ยังซุกอยู่ใต้พรม เพราะกระบวนการตรวจสอบทางภาครัฐและเอกชนยังเป็นรูปแบบที่อยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์สมบูรณ์แบบ การทุจริตคอร์รัปชันเป็นชนวนไปสู่วิกฤตการเมืองทุกครั้ง แต่การทุจริตคอร์รัปชันก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงอยู่ของการเมืองไทยและสังคมไทยที่น่ากลัวกว่าเผด็จการก็คอร์รัปชันนี่แหละไม่มีวันตาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ